สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในช่องของ เฮงครับเฮงบอลเต็ง Channel อีกเช่นเคยครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับผม ในส่วนของวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่10มกราคมพุทธศักราช2565วันนี้เฮงคัดทรรศนะ5คู่มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับเป็น5คู่ในศึกกันโชซีดาอิตาลีลาลีกาสเปน FA ครับนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตุรกีซุปเปอร์ลีกครับแล้วก็ลีกเอิง2ฝรั่งเศสนะครับ คู่แรกของวันนี้ครับศึกกันโชซีเรียอิตาลีครับเตะเวลา 4:59 น.ครับ โตริโน่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับส่วนคู่ถัดมาครับเฮงไปดูในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ เฟเนร์บาห์เช่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาดาน่าครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับ ขยับมาต่อกันที่คู่ที่3ครับลีกเดอฝรั่งเศสครับ ตูลูสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องซี่ครับตูลูสนี่เป็นรองจ่าฝูงของลีกเดอร์ครับลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับคู่ที่4วันนี้ครับไปดูในส่วนของ FA ครับ 2021-2022 ครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับ7ของพรีเมียร์ลีกครับ เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับทีมอันดับ13ของพรีเมียร์ลีกครับเดี๋ยวเรามา วิเคราะห์เจาะลึกคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอย่างเข้มข้นแน่นอนครับ ส่วนคู่สุดท้ายที่เฮงมองวันนี้ครับเป็นศึกลาลีกาสเปนครับ เอสปันยอนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 3:00 นครับส่วนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นตัวเด็ดเด็ดเต็ง VIP ครับ สามารถ add ไลน์มาหาเฮงได้เลยครับที่ @ ครับเฮง789ครับอย่าลืมใส่ @ นำหน้าด้วยนะครับ มาดูในส่วนของทรรศนะที่เฮงให้ไปเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลครับกับชูบิวรี่ครับเฮงเลือกที่ชูบิวรี่ครับครึ่งแรกเปิดมาสวยครับก็คือลิเวอร์พูลนำอยู่ 2-1 ครับครึ่งหลังเฮงคิดว่าชูบิวรี่น่าจะยันอยู่ครับแต่ ยัน ความแข็งแกร่งในรังของหงแดงไม่ไหวครับ แพ้ราคาลิเวอร์พูลไปครับแล้วก็แพ้ไป4-1เลยทีเดียวครับ ส่วนคู่ที่2ครับเฮงเลือกไปที่มอแคมครับครึ่งแรกมอแคมนำก่อน 1-0 ครับเฮงยิ้มเลยสบายใจแน่คู่นี้กินเต็มแน่นอนครับและก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า ราคาแฮนดิแคปของสเปอร์ต่อไปถึง2ลูกครึ่งควบ3ครับยิงไม่ถึงครับสเปอร์ชนะ3-1ครับคู่นี้ก็ win ไปนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ Nottingham Forest ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอล rotation ตัวไปเยอะเลยครับก็คือว่าโดน Nottingham Forest เฉือนในถิ่นของตัวเองครับ1-0ครับคู่นี้ก็เสียไปนะครับมาดูในส่วนของวันนี้ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาเริ่มดูในส่วนของวิเคราะห์บอลคู่แรกของวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 10 มกราคมครับ โตริโน่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรติน่าครับคู่นี้คิกออฟเวลา 4:59 น.ครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างฟิออเรติน่าต่อเสมอครับ เรามาดูในส่วนของตารางคะแนนก่อนนะครับตารางคะแนนของโตริโน่ครับตอนนี้โตริโน่ อยู่อันดับที่ 13 ของตารางครับในเกมเหย้าของเขา 10 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 19 เสีย 10 ได้ 20 แต้มครับก็เรทอัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับก็ถือว่า ดูดีครับดูเก่งในบ้านครับ มาดูในส่วนของผู้มาเยือนอย่างฟิออเรติน่าครับตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางครับ เกมเยือนของเขา 10 นัดครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับได้ 11 เสีย 13 ครับตอนนี้เรทอัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับฟิออเรติน่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับมาดูในส่วนของการพบกัน 5 นัดหลังสุดครับโตริโน่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับอัตราชนะ 20% ชนะราคา 20% เช่นเดียวกันครับ ในนัดล่าสุดครับก็คือโตริโน่ไปเยือนฟิออเรติน่าก็แพ้ ฟิออเรติน่า2-1 ครับ แต่นัดก่อนหน้านั้นก็ยันเสมอฟิออเรติน่าในรังของตัวเองได้ครับ ก็ยังดูดีครับโตริโน่วันนี้มาดูในส่วนของสถิติ 5 นัดหลังสุดของโตริโน่และฟิออเรติน่ากันเลยนะครับ5 นัดหลังสุดของโตริโน่ครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับอัตราชนะ 40% ชนะราคาถึง 60% ครับก็คือเกินครึ่งครับ ในนัดล่าสุดครับโตริโน่ไปเยือนอินเตอร์มิลานถึงถิ่นครับ อินเตอร์มิลานก็เฉือนเอาชนะโตริโน่ไป1-0ครับและก็นัดนั้นโตริโน่กินราคาด้วยครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานต่ออยู่ลูกครึ่งครับ นัดก่อนหน้านั้นครับโตริโน่เล่นในรังของตัวเองครับเฉือนเอาชนะเวโรนา ไป1-0ครับนัดนั้นก็กินราคาไปด้วยครับ นัดต่อมาครับ ไปเยือนซามโดเรียครับ แพ้ซามโดเรีย2-1ครับนัดนี้เสียครับ เสียเต็มต่อมาโตริโน่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาครับชนะโบโลญญา2-1นัดนี้ชนะราคาครับส่วน นัด ที่5ครับ ไปเยือนกายารีครับต่อกายารีอยู่ปปครับก็นัดนี้ก็เสียครึ่งไปครับ มาดูในส่วนของฟิออเรติน่า5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ2แพ้0อัตราชนะ 60% ครับแต่ชนะราคาแค่ 40% ครับในนัดล่าสุดครับฟิออเรติน่าไปเยือนเวโรนาครับราคาเสมอครึ่งแรกครับโดนเวโรนานำก่อนครับครึ่งหลังมาตีเสมอได้ครับคู่นี้ก็เจ้าไปครับก่อนหน้านั้นครับฟิออเรติน่าเล่นในรังครับโดนใบแดงด้วยครึ่งแรกครับโดนซันโซโลนำก่อน2-0แต่ก็มีแรงฮึดในบ้านครับเก่งในบ้านครับฟิออเรติน่าแรงฮึดในบ้านทำให้ตีกลับมาเสมอได้ครับ2-2ครับก็ถือว่าฟิออเรติน่าเก่งในบ้านครับนอกบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมาดู5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ โตริโน่ได้5เสีย5ผลต่างประตู0ครับ ส่วนฟิออเรติน่าครับได้12เสีย6ผลต่างประตู6ครับ มาดูในส่วนของแฮนดิแคปในราคานี้ครับ แฮนดิแคปราคานี้โตริโน่เปิดมา5นัด กินราคา1นัดครับและก็เจ้าไปทั้งหมด4นัดเลยทีเดียวยังไม่แพ้ราคาในแฮนดิแคปนี้ใน5นัดหลังสุดครับ ส่วนฟิออเรติน่าครับชนะ1เสมอ3ครับแล้วก็แพ้ราคา1นัดครับนัดนี้ครับฟิออเรติน่าเล่นนอกบ้านก็ผมคิดว่าฟิออเรติน่าเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นของโตริโน่และฟิออเรติน่าครับแต่จะไม่ขอ ลงรายละเอียดเยอะสักเท่าไหร่ครับ กองหน้าก็ยังเป็นอันโตนิโอซาบาเบียครับของโตริโน่ครับส่วนฟิออเรติน่าก็ยังเป็นรูชานวาโควิชครับในส่วนตัวของวันนี้ครับผมมองว่าโตริโน่ครับน่าจะ เก็บชัยในรังของตัวเองได้ครับไม่น่าจะแพ้ในรังครับเพราะว่าฟิออเรติน่าไม่ค่อยเก่งนอกบ้านสักเท่าไหร่ครับ คู่แรกของวันนี้ครับเฮงมองไปที่เจ้าถิ่นโตริโน่ครับคาดว่าไม่แพ้ครับ หรืออาจจะพลิกกลับมาชนะได้เลยครับสกอร์ที่คาดครับ1-0หรือ2-1ครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับเฮงมองไปที่ลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับ เฟเนบาเช่ครับทีมอันดับ4ของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาดาน่าทีมอันดับ7ของตารางครับ คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เฟเนบาเช่ครับต่ออยู่ ครึ่งควบลูกครับซึ่งไหลมาจากครึ่งลูกครับครึ่งลูกไหลมาครึ่งควบแล้ว มาดูในส่วนของตารางคะแนนครับของทั้ง2ทีมครับ เฟเนบาเช่ในรังของตัวเองครับ9นัดชนะ5เสมอ3แพ้1ได้18เสีย9ครับอัตรา ชนะอยู่ที่ 55.6% ครับถือว่าดีครับ ส่วนอาดาน่าครับผู้มาเยือนครับ10นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ4แพ้3ครับได้15เสีย17ครับ ในนอกบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เรทอัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับ มาดูในส่วนของการพบกัน ของทั้ง2ทีมนี้นะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่3นัดเท่านั้นครับซึ่งเป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ครับเก็บชัยไปได้ ทั้ง3นัดเลยครับชนะ3เสมอ0แพ้0ครับอัตราชนะ 100% ชนะราคา 100% ครับมาดูในส่วนของ ผลงานการแข่งขัน5นัดหลังสุดของเฟเนบาเช่ครับเฟเนบาเช่5นัดหลังสุดครับชนะ1เสมอ3แพ้1ชนะราคา 20% อัตราชนะ 20% ครับ ในนัดล่าสุดครับเฟเนบาเช่ ไปต่ออัมจิฟอัพยอนสเปอร์ครับในบอลถ้วยของตุรกีครับ ต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับแต่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อัพเจตมายันเสมอเฟเนบาเช่ถึงถิ่น0-0ครับมาดูในส่วนของผู้มาเยือนอย่างอาดาน่าครับ5นัดหลังสุดครับชนะ4เสมอ1แพ้0ครับ อัตราชนะ 80% ชนะราคา 80% เช่นเดียวกันครับในนัดล่าสุดครับเล่นในถิ่นครับอาดาน่าเล่นในถิ่นในบอลถ้วยครับชนะออสมันลิสปอร์ FC ครับ3-2ครับก็ถือว่านัดที่ผ่านมาครับไม่กินราคาครับแต่ก็ชนะครับมาดูในส่วนของเปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดครับเฟเนบาเช่ครับได้7เสีย6ผลต่างประตู1ครับอาดาม่าได้10เสีย4ผลต่างประตู6ครับมาดูในส่วนของแฮนดิแคปราคาเดียวกันครับราคาครึ่งลูกครับเฟเนบาเช่ครึ่งลูกกินราคา3นัดครับเสีย2ครับส่วนอาดาม่าครับครึ่งลูกกินราคา4ครับเสีย1ครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้รายอัฟเฟเนบาเช่จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนอาดาม่าก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับ ตัวบาดเจ็บและตัวติดโทษแบนก็ประมาณนี้ครับสถิติที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะทำประตูได้ในช่วงท้ายครับคู่นี้ครับผมมองแล้วครับเฟเนบาเช่เปิดมาราคานี้เม็ดหนึ่งมีแน่ครับรอรุ้นแค่เม็ด2ครับคู่ที่2ผมขอเลือกไปที่เจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ครับสกอร์ที่คาดครับ2-0ครับในส่วนของคู่ที่3ของเฮงวันนี้ครับเฮงมองไปที่ลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับตูรุสครับทีมรองจ่าฝูงครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องซี่ครับทีมอันดับ 20 ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:45 นาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ตูลูสต่ออยู่ 1 ลูกไหลไปลูกควบแล้วครับตอนนี้มาดูในส่วนของตารางคะแนนครับตูลูสเล่นในรังครับ9นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับได้ 23 เสีย 10 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 55.6% ครับส่วนน้องซี่ผู้มาเยือนครับ10 นัดครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไปถึง 6 เลยครับอัตราชนะอยู่ที่ 10% เท่านั้นครับผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับตูลูสชนะ 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ให้แก่น้องซี่เลยครับใน 5 นัดหลังสุดกินราคาไปถึง 4 นัดครับและก็แพ้ราคา 1 นัดเท่านั้นในนัดล่าสุดครับตูรูสไปเยือนน้องซี่ถึงถิ่นและก็ถล่มน้องซี่ในรังของตัวเองไปได้ถึง 4-0 เลยครับคู่นี้ส่วนใหญ่จะสูงครับตูรูสครับ 5 นัดหลังสุดของตูรูสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับชนะราคา 40% ส่วนอัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับในนัดล่าสุดครับไปเล่นบอลถ้วยมาครับก็เฉือนเอาชนะทีม Cannes AS มาได้1-0ครับแต่นัดนั้นก็เสียครับไม่กินราคาครับนัดก่อนหน้านั้นครับไปเฉือนนิมส์ถึงถิ่นครับ2-1ครับก็กินราคานะครับมาดูในส่วนของผู้มาเยือนอย่างน้องซี่ครับน้องซี่ 5 นัดหลังสุดครับไม่ชนะเลยครับเสมอ 2 แพ้ 3 ครับไม่ชนะเลยแต่กินราคาอยู่ 40% ครับน้องซี่ครับเล่นหนักพอสมควรครับโดนใบแดงไป 3 คนครับในนัดเล่นบอลถ้วยกับทรัวครับและนัดก่อนหน้านั้นไปเยือนนิมส์ครับโดนใบแดงไปอีก 1 คนครับและก่อนหน้านั้นก็ไปเยือนเกวี่ US ครับโดนใบแดงโอ้โหส่วนใหญ่ผู้เล่นน้องซี่จะอารมณ์ร้อนหัวร้อนง่ายครับ โดนใบแดงกันเยอะเลยทีเดียวครับมาเปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดครับตูรูสได้ 9 เสีย 5 ผลต่างประตู 4 ครับน้องซี่ได้ 4 เสีย 9 ผลต่างประตูลบ 5 ครับมาดูในส่วนของแฮนดิแคป ราคาย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดในราคานี้เลยครับ ตูรุสครับ ราคา 1 ลูกตูรุส ไม่ชนะราคาไม่กินราคาเลยครับเจ้า 2 แพ้ราคา 3 ครับส่วนน้องซี่ครับ ราคา 1 ลูกครับ กินราคาไป 3 นัดครับเสมอ 1 นัดครับและเสีย 1 นัดครับ ส่วนใหญ่คู่นี้สูงครับก็คือตูรุส 5 นัดหลังสุดสูง 4 ครับต่ำ 1 ครับส่วนน้องซี่ครับสูงทุกนัดครับตอนนี้ราคาบอลแฮนดิแคปไหลไปทางฝั่งของตูรุสครับไหลไปลูกควบแล้ว ถ้าราคาลูกควบตูรุสกินราคาอยู่สำหรับคู่นี้ครับ เพลงมองแล้วครับว่าเจ้าถิ่นตูลูสครับแข็งแกร่งพอครับที่จะเอาชนะและก็ถล่มทีมน้องซี่ทีมอันดับที่ 20 ของตารางไปได้ครับเอาชนะทีมน้องซี่ไปได้อย่างขาดลอยแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับเฮงคิดว่าตูรูสน่าจะชนะประมาณ3-0 หรือ3-1 เลยทีเดียวครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่ตูรูสครับ ขยับมาต่อกันที่คู่ที่ 4 ของเฮงวันนี้ครับในศึก FA ครับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:55 นาทีครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นแมนยูต่ออยู่ 1 ลูกครับตอนนี้ไหลลงมาเหลืออยู่ครึ่งควบลูกแล้วครับมาดูในส่วนของผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับในทุกรายการครับแมนยูครับชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ต่อแอสตันวิลล่า 2 ครับแต่กินราคาไปถึง 75% ครับอัตราชนะ 60% ครับเจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าแมนยูก็ชนะได้ครับ 5 นัดหลังสุดของแมนยูในทุกรายการครับและก็ 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับ 5 นัดหลังสุดของแมนยูครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับชนะ 40% ครับกินราคา 20% เท่านั้นครับที่เหลือแพ้ราคาครับผมส่วนแอสตันวิลล่าครับ 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ครับชนะ 40% แต่กินราคาไปถึง 60% ครับแต่ที่กินราคาก็อยู่ใน ลีกของพรีเมียร์ลีกครับส่วน แมนยูครับบอลถ้วยกินราคาไหมไม่กินราคาครับบอลถ้วย ยูฟ่ายูโรป้าก็ไม่กินราคามาดูในส่วนของ เปรียบเทียบครับ 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับแมนยูได้ 6 เสีย 4 ผลต่างประตู 2 ครับส่วน แอสตันวิลล่าครับได้ 6 เสีย 7 ผลต่างประตูลบ 1 ครับ มาดูแฮนดิแคปย้อนหลังของทั้ง 2 ทีมครับในราคา 1 ลูกครับ ราคา 1 ลูกครับแมนยูไม่กินราคาเลยครับเจ้า 2 ครับแพ้ 3 ครับส่วนแอสตันวิลล่าครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกครับราคา 1 ลูกกินราคาไปถึง 3 นัดครับเจ้า 1 นัดและแพ้ราคา 1 นัดเท่านั้นครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ แมนยูก็น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-2 ครับส่วนแอสตันวิลล่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ แมนยูครับผู้รักษาประตูจะเปลี่ยนเป็นเฮดดิสันครับส่วนกองหลังครับก็จะเป็นฟิลโจนครับฟิลโจนได้รับโอกาสลงเล่นในบอลถ้วยนั่นนี้ครับส่วนกองหน้าก็ยังคงเป็นมาคัส แรชฟอร์ดครับและคริสเตียโนโรนัลโดครับส่วนแอสตันวิลล่าครับกองหน้าเป็นเนดี้อิงครับออลลี่วัตกินครับมาดูในส่วนของราคาครับสำหรับคู่นี้ราคานี้จาก 1 ลูกไหลมาอยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในถิ่นรังโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ น่าจะไม่แพ้ครับ1ลูกน่าจะมาแน่ดูแล้วน่าจะเข้ารอบไปตามระเบียบครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่เจ้าถิ่นครับสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดว่าจะเอาชนะแอสตันวิลล่าไปอย่างสุดมันครับ3-1ครับ ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเฮงมองไปที่ลีกลาลีกาสเปนครับเอสปันยอลครับทีมอันดับ 11 ของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ทีมอันดับ 18 ของตารางครับมาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับเอสปันยอลครับทีมเหย้าครับ9 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับอัตราชนะที่ 66.7% ครับก็ถือว่าดีครับเกินครึ่งครับส่วนเอลเช่ผู้มาเยือนครับ10 นัดหลังสุดครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 7 ได้ 9 เสีย 17 ครับก็เรทอัตราชนะอยู่ที่ 10% ครับมาดูในส่วนของผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับเอสปันยอลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้เอลเช่ 3 ครับชนะอยู่ที่ 20% ชนะราคา 20% ครับแต่ส่วนใหญ่คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็สูงครับสูงไปถึง 4 นัดครับเอสปันยอลครับ5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราชนะ 60 ครับชนะราคาอยู่ที่ 40% ครับ ในนัดล่าสุดครับเอสปันยอลไปเยือนพอนเฟราดิน่าครับถึงถิ่นครับบอลถ้วยครับโคปาเดเรครับก็เอสปันยอลครับไปโดนพอนเฟราดิน่าครับโดนยันเสมอได้ครับ1-1ครับผมนัดก่อนหน้านั้นครับเอสปันยอลไปเยือนบาเลนเซียถึงถิ่นครับก็เฉือนเอาชนะบาเลนเซียไปอย่างสุดมันครับ2-1ครับก็ถือว่าดูดีครับส่วนเอลเช่ครับเอลเช่5นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับอัตราชนะ 40 ชนะราคา 40% เช่นเดียวกันครับในนัดล่าสุดครับเอลเช่ครับก็พลิกล็อกกลับมาชนะอัลเมเรียในบอลถ้วยได้ครับชนะด้วยสกอร์2-1เฉือนนิ่มๆเลยครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเอสปันยอลได้ 10 เสีย 9 ผลต่างประตู 1 ครับเอลเช่ได้ 6 เสีย 6 ผลต่างประตู 0 ครับผม มาดูแฮนดิแคปราคาย้อนหลังในครึ่งลูกครับเอสปันยอลกินราคา 3 นัดครับเสีย 2 นัดส่วนเอลเช่กินราคา 4 นัดเสีย 1 นัดครับมาดูในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเอสปันยอลครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนเอลเช่จะมาในระบบ 4-4-2 ครับมาดูในส่วนของสถิติการทำประตูครับส่วนใหญ่เอลเช่ครับจะเสียประตูในช่วงท้ายเกมซะส่วนใหญ่ครับแต่ก็ได้ประตูหลังจบครึ่งแรกครับจบครึ่งแรกเริ่มครึ่งหลังมาครับส่วนใหญ่นาทีที่ 46-60 ครับเอสปันยอลจะทำประตูได้ครับส่วนเอลเช่ครับ ก็เช่นเดียวกันครับ นาทีที่ 46-60 ครับคาดว่าจะทำประตูได้แต่ชอบมาเสียประตูในช่วงท้ายเกมครับส่วนคู่นี้ครับเอสปันยอลกับเอลเช่เฮงดูจากสถิติย้อนหลังแล้วเอลเช่ราคาครึ่งลูกกินราคาอยู่ตอนนี้เอลเช่อยู่อันดับที่ 18 เอสปันยอลอันดับที่ 11 สำหรับคู่นี้ครับเฮงขอมองไปที่เอลเช่ครับคาดว่าเอลเช่น่าจะยันเสมอเอสปันยอลได้ถึงถิ่นครับคู่นี้เฮงเลือกไปที่เอลเช่ครับผมสกอร์ที่คาดครับ1-1หรือ2ประตู เรามาสรุปทรรศนะที่เฮงให้ไปวันนี้นะครับทั้งหมด 5 คู่ครับ คู่แรกครับโตริโน่พบกับฟิออเรติน่าเฮงเลือกไปที่เจ้าถิ่นโตริโน่ครับคาดว่าน่าจะยันเสมอหรือ เอาชนะฟิออเรติน่าในรังได้ครับ คู่ที่2ครับเฟเนบาเช่ครับกับอาดาน่าครับเฮงเลือกไปที่เฟเนบาเช่ครับ เม็ดหนึ่งมาแน่ครับรอแค่เม็ด2เพื่อกินเต็มครับ ส่วนคู่ที่3ครับตูลูสครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องซี่ครับเฮงเลือกไปที่ตูลูสครับ1ลูกมาแน่รอแค่เม็ด2เม็ด3มาเท่านั้นครับ คู่ที่4ครับ FA ครับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน รังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเฮงเลือกไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คาดว่าน่าจะเฉือนเอาชนะหรือว่าเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้อย่างสุดมันครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับเอสปันยอนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ในศึกลาลีกาสเปนครับ เฮงคิดว่าครับเอลเช่ไม่น่าแพ้ครับคาดว่าน่าจะมา เก็บแต้มนอกบ้านได้ครับ1แต้มหรือ3แต้มก็รอดูครับ ในส่วนของคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นเต็ง VIP ครับสามารถแอดไลน์มาหาเฮงได้เลยครับที่ @เฮง789ครับอย่าลืมใส่ @ นำหน้านะครับผมก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับก็ขอให้นักลงทุนและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านโชคดีครับเจอกันวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ 11 มกราคมครับสวัสดีครับ